<gasps> เราต้องเดินไปถึงตรงนั้นเลยเหรอเฮ้ย เหนื่อยแล้ว ใครจะมาต้องฟิตร่างกายด้วยนะ เดินช้อปปิ้งไม่เหนื่อย เดินขึ้นเขาเหนื่อยมาก เขาไม่มีทำกระเช้าเหรอ หน้าเริ่มซีด
แล้วคลิปนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ศรีราชา เราจะพาไปกิน กิน กิน แล้วก็กิน เราจะพาไปกินที่ร้านไหนกันบ้าง พร้อมกับที่เที่ยวมากมายที่เราจะพาไปกันที่ศรีราชา
นี่ก็คือโบ อธิษฐานเขาจะบอกความหมาย ของแต่ละสี แล้วเราเป็นไง เอาทุกสี ไม่โลภเลย ตอนนี้เรากำลังเอาโบอธิษฐานมาผูกเอาไว้ค่ะ อารมณ์เหมือนโซทาวเวอร์ วันนี้เรามาแต่เช้าเลย
ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ตรงนี้คือคนที่เขาบริจาคเพื่อสร้างสะพานนี้แหละ คิดว่าแล้ววิวสวยดีนะ อ๋อ นู่นนู่นคือสกายวอล์กอยู่ตรงนู้นป่ะ <gasps> เราต้องเดินไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ
ไม่น่า
ฮะ
น่าจะมีรถมารับ
มีรถมารับเหรอ จริงหรือเปล่า คนเริ่มมาเยอะ นี่เราออกจากบ้านมาตั้งแต่เจ็ดโมง เกือบเก้าโมงแล้วอะ เราออกจากบ้านมาเจ็ดโมงสิบห้า ทางไปสะพานกระจกเนี่ยเห็นปะ นี่เราไม่ได้รีวิวมาก่อนเลยนะเนี่ยว่าต้องเดินกี่กิโลเนี่ย ไม่ได้ทำการบ้านมาเลย ตายแล้ว ไหวไหมน้อง
สวย
ไหวอยู่ ห้ามให้อาหารลิง แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนจนเกินไป ถือว่าน่าจะหอบนะ ถ้าไปถึงข้างบน มีนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยอ่ะ แสดงว่าที่นี่เขาดังมากจริงๆ ระดับ international เขาไม่มีทำกระเช้าเหรอ <laughs> หน้าเริ่มซิด โอ้ยเหนื่อยอ่ะ เฮ้ย เหนื่อยแล้ว ใครจะมาต้องฟิตร่างกายด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ได้เหนื่อยเหมือนเดินช้อปปิ้ง เอ้ย เดินช้อปปิ้งไม่เหนื่อย เดินขึ้นเขาเหนื่อยมาก ครึ่งทางยัง ก็ไม่ได้ไกลมาก แต่หอบ น้องเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร จะทำคอนเทนต์ต้องศึกษาให้ดีก่อน ฮะ ฮะ ไม่มีใครเคยเตือนเราเลย ว่ามันเหนื่อยขนาดนี้ เดินต่อไปนะคะ เดินต่อไป ป้าว่าเข้าคงคือใกล้ ไปภูเก็ตสู้ ทำไมภูเก็ตมันมีแรง น่าจะถึงแล้วนะทุกคน เรากำลังจะถึงสะพานแก้วแล้ว เจอละเจอที่ขายน้ำละ เฮ้ย น้องตดทำไมเนี่ย น้อง คือมาถึงก็ตดอีก คือที่เรามาเช้าเนี่ย เพราะว่าเรากลัวคนเยอะ แต่ว่าตอนนี้คิดถูกแล้วที่เรามาเช้าไม่งั้น เหงื่อแตก นี่คือแค่นี้ก็เหงื่อแตกแต่ยากแล้วเนี่ย โอ้ย ค่าน้ำที่นี่ก็ไม่ได้ชาร์จนะ ไม่ต้องหิ้วขึ้นมาก็ได้ ถ้าเหนื่อยก็แวะซื้อเลยจ้ะ ทำบุญให้วัด ถ้าใครขี้เกียจมาก็ดูคลิปเรา ไม่ต้องเดิน
เดี๋ยวเราเหนื่อยแทน
เหงื่อแตกมาก นี่เป็นฤดูกาลที่มีดอกไม้ผลิบานค่ะทุกคน ก็จะเป็นฤดูซากุระ อุ้ยเมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนั้นเลยจริงๆเนี่ย โคตรเก่งอ่ะ ทำไมเราเก่งขนาดเนี้ย ตอนนี้สู่พิธีการครอบรองเท้า เดี๋ยวดูหน้าเราเลยเราเอาแล้วทำไมต้องมาจูง ออกมาจากตรงสะพานกระจก น้องเป็นยังไงบ้างฟีลลิ่ง น่ากลัวไหม
น่ากลัวไป
เฮ้ย ไม่น่ากลัวหรอก แค่ไม่กี่ ความสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยห้าสิบล้าน
ร้อยห้าสิบหลา เราเลยทางขึ้นพระวิหารแล้วเรากลับไปไม่ได้แล้วใช่ไหมป๊า กลับไปไม่ได้แล้วว่ะน้อง เลยไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระข้างบนเลย เดี๋ยวเราต้องลงทางนี้ เราไม่ได้ขึ้นไปวิหารเมื่อกี้เราเห็นบันไดทางขึ้นวิหารแล้วเรารู้สึกท้อแท้มาก เรากะว่าเราจะกลับมาขึ้นไง แต่มันย้อนไม่ได้ ถ้าใครจะมาก็ต้องยืนพักเหนื่อยแล้วก็ขึ้นวิหารก่อน แล้วก็ค่อยเดินมาตรงนี้นะ น้องอยากส่องกล้อง นี่ไง น้องต้องหยอดเหรียญก่อน อยากกินไอติม เอาคนหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ ไอติมป้าไผ่
ของหวานเย็นชื่นใจเลยครับสี่ร้อยขั้นบันไดไอศครีมกะทิสดเลยครับ
ไอติมกะทิสด เป็นไง เป็นไงครับ อร่อย ไหนขอชิมหน่อยดิ ขอชิมคำหนึ่ง อืม อืม หอม
มีเนื้อด้วย
ใช่
ทางลงด้วยนะ
อร่อย ไอติมอ่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงทางลงแล้ว ไม่ต้องบอกว่าพรุ่งนี้จะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแค่ไหน
ปวดมวย
ปวดเมื่อย
แต่เมื่อวานแล้วนะ
น้องปวดเมื่อยตั้งแต่เมื่อวานน้องไม่ทำอะไรมาเมื่อวาน
ไม่รู้ว่า
ปวดถ้วย
<laughs> สัญชาติอะไรเนี่ย พูดไทยก็ไม่ชัด จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลนี่นา สรุปว่า
น้องต้องมาซ่อมใหม่นะเพราะน้องไม่ได้ขึ้นวิหารนะ
อืม
โอเค
น้องบอกว่าน้องจะมาซื้อไอติม
แต่ว่ามาซื้อไอติมสอง ครั้ง อันนี้สองลูกเขานะ
คราวนี้จะซื้อสองลูกด้วย <laughs> หิวข้าวแล้วก็ต้องไปกินข้าวสิ เดี๋ยวตามไปดูนะ โอ้โห โอ้โห ชีสยืด
อืม
อือหือ
ดูดดูด
อร่อย มีชีสเยอะๆมันแบบอะไรนิ่มๆอ่ะ
นิ่มๆแป้งเหรอ
ใช่
จริงๆมันส่วนใหญ่เขาจะหวานนำที่ชลบุรีอ่ะ แต่โดยรวมอร่อยนะอาหาร อร่อยทุกจานเลย ทีแรกป้าบอกว่าเอ้ย ราคา ราคาดูแรงเปล่าเลย อาหารมันเยอะ
ถ้าถ้าคนที่จะตามมาก็คือ
เบาๆหน่อย อย่าสั่งเยอะ
อย่างที่เห็นเลย
<laughs> ราคาเขาก็เตือนแล้วว่ามันน่าจะใหญ่ แต่เราอ่ะลืมคิด แต่ถ้าเทียบกับปริมาณมันไม่ได้แพงนะ
แต่ว่าค่อนข้างสมราคาปริมาณ
ใช่ใช่ใช่ จริงๆมันไม่ได้แพงแหละ มันเยอะ
แต่ของเขาดูสดนะฮะพวกทะเล
ใช่ สด สดทุกอย่าง แล้วก็อร่อย เออ ตามความจริง
อืม
อร่อย
อร่อยเลยเหรอ
นุ่มอ่ะ
นุ่มใช่ไหม
นุ่มอืม
ใช่
แล้วก็กรอบตรงข้างนอกกรอบหน่อยๆใช่ไหม
อืม
อร่อยทุกอย่าง
โอ้โหย
เอ้ยสปอนเซอร์ปะเนี่ย
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
จะเขาลดให้น้องเหรอ
ไม่ใช่
อร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยจริง
น้องว่าเท่าไหร่มื้อนี้
สองพัน
มือนี่ งั้นมีสองพันห้าแล้วกันอะ
อ่าเป็นเสร็จทั้งหมด สามพันห้า
พร้อมกับของห่ออีกสองจาน
ครับ นี่กินได้หมด
เราจะไป ที่ไหนกัน ไปดูต่อไปเลยนะครับ
ก็ โอเคตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
น้องเราว้ามาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย อ่านออกปะเนี่ย
เราอยู่ที่มาเดอ
มาเฝอ
นี่เป็น homemade ป่ะครับ
อืม อืม อันนี้อร่อยกว่าจริง
เป็น homemade ใช่ไหมเขาทำเองนะ
อืม หวานขมกำลังดี
cookie and cream
cookie and cream ไม่หวานมาก อร่อย
แต่บรรยากาศที่นี่เขาแต่งแบบแนววินเทจเลยนะ
ใช่บรรยากาศแบบ
วินเทจจริงๆเลยคือเข้ามา
ติดๆนิดนึงเนาะ แล้วก็คือคนเยอะมากอะอย่างมีที่จอดรถฝั่งตรงข้าม นี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับ space inspirium เดี๋ยวเข้าไปดูกัน พิพิธภัณฑ์อวกาศ ตอนนี้เราได้ตั๋วแล้วนะคะ ได้ ticket แล้ว อันนี้ที่มีหัวใจของเด็ก ยี่สิบ บาท ของผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เขาบอกว่าเราสามารถจะมีสิทธิ์ทำกิจกรรมได้ฟรี สาม ครั้งด้วย ค่าตั๋วถูกมากเลยอ่ะ ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศ
พี่แพรดูดิ
สภาพไร้แรงโน้มถ่วง โอ๊ย
โอ้โหพี่แพรด้วย
มีไม่เล่นแล้วได้ไหม
ไม่ได้พี่คอนเทนต์
<laughs>
นานหรือยังครับ
เอ่อ
เกินครึ่งชั่วโมงไหม
เกินเกินเกินค่ะ
เกินแล้วนะครับผมมีโรคประจำตัวไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับผมโอเค
อันนี้คือเครื่องอะไรคะ
อันนี้คือเครื่องแบบจำลองการฝึกซ้อมของนักบินนะครับผมเรียกว่าเครื่องไจโรสโคปนะครับผมในสภาวะเคว้ง
อ๋อ ไจโรสโคป
นะครับ
อ๋อ ไร้แรงโน้มถ่วง
โอ้โห โอ้โห ก็มีอ้วกอะน้อง
รวย
น้องว่ามีไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว โอ้สงสารมีน้องสงสารมีไหม
อืมนิดนึง
เป็นสามสิบวิที่ยาวนานมาก
ยาดมไหมพี่
น้อง <laughs> ยาดมไม่ได้เอามา <laughs> หุยสงสารนักบินอวกาศเลยอะ สภาพไร้แรงโน้มถ่วงมันคือแบบว่า ต้องตีลังกากี่รอบก่อน จะกระโดด ตอนนี้เด็กๆกำลังทานอาหารเช้ากันค่ะ อร่อยไหมครับ บุฟเฟ่ที่เฮียภูมิอยากกิน มันมีชวนออกไปกินข้างนอกก็ไม่ไป น้องอร่อยไหมลูก อร่อยหรือหิว โอ้โหกดไลค์
อร่อย
กดไลค์โอชีส
เนี่ยคือ
ยืด เป่านะ โอ้โห ควัน ควันร้อนนะ เองน่าจะหิวแล้วล่ะ
และตอนนี้เราก็พาทุกคนมาที่บาริสโตศรีราชานะครับ
นี่บรรยากาศเป็นยังไงเนี่ย
ร้อนแล้วก็ร้อนแล้วก็ร้อน
เฮ้อ อะไร ดูบรรยากาศร้านหมายถึงบรรยากาศร้าน
บรรยากาศ
อ๋อ
จะเป็นแนวไหน
เป็นแนวไหนเนี่ย
เป็นแนวแบบรถไฟ
เป็นแนวรถไฟ
อ่ะพาเขาไปดูข้างในหน่อย เขาให้นั่งกินกาแฟในนี้เหรอ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
นั่งได้นั่งได้มีแอร์
เรามีแอร์ด้วย น้ำมะพร้าวผสมมัทฉะ
อ๋อเมื่อกี้ข้างข้างใต้มันคือน้ำมะพร้าวข้างบนมัทฉะมันเลยลอยตัวอยู่
น้ำมะพร้าว ใช่ แต่มามีบอกเขาว่าไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมเดี๋ยวดูก่อนว่ากินได้ไหม
น่าจะต้องใส่นะ
เฮ้ย ได้อยู่มันเหมือนกินน้ำมะพร้าวแล้วใส่ชาเขียวอะ แต่พูดมันจะขมไม่หน่อยแต่มามีอะชอบกินแบบไม่ไม่หวาน
ไม่ขมนี่อร่อย
อืมผงมัทฉะดีมากไอเนี้ยร้อยหกสิบ
อ๋อเป็นเมนู signature เขา
signature ใช่ signature เขามีหลายอันนะ
signature เมนูนี้ เนื้อเค้กนุ่มเนาะ
โอ้โหเฮียตั้งใจมากเลยอะ เป็นไง
อืม
อืมเลยเหรออื้อเลยเหรอ
นุ่มมากเลยจะเป็นแบบนุ่มๆครีมๆไม่หวานมากกำลังดี
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณจ๋าแล้วก็คุณบอสนะคะซึ่งเป็น big boss ของที่นี่นะคะเดี๋ยวให้ฝากร้านนิดนึงแล้วกันเนาะ
ครับ ร้านก็อยู่ศรีราชานะครับผมอยู่เส้นข้างหลังโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับเส้นหนองยายบู่อยู่กับทางรถไฟเลยครับผมเปิดปิดนะครับเก้าโมงอ่าปิดหกโมงครับผม
อืม อืม ก็มีเพจด้วยนี่ใช่ไหมคะ
มีเพจค่ะ
มีเพจครับผม
ใช่ใช่
ชื่อเพจ The Baristro at Sriracha ค่ะ
อ่า